สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์พามาปิกนิก มาเล่นน้ำตกกันจ้ะพี่น้องจ้า วิวเทิงภูเขา วิวสวยมากเลย ดูน้ำตก มาเล่นน้ำตก น้ำตกย่อมๆ พี่น้อง อยู่เทิงภูเขาสูงๆ หน้าร้อนก็มาเที่ยวได้ หน้าหนาวก็มาเที่ยวได้ หน้าหนาวมาเล่นหิมะ หน้าร้อนมานี่น้ำ บรรยากาศดีเย็นดีจ้ะพี่น้องจ้ะ วิวก็สวย แดดกำลังออกพี่น้อง แดดกำลังออก ธรรมชาติพี่น้องสวยงาม แล้วก็มีทางคนย่างเลาะภูเขา มีทางเดินป่า มีทางเดินป่าด้วยเด้อ นี่ เดินป่าเดินภูเขา น้ำนี่มาจากภูเขาเด้อ มาจากภูเขาข้างบนโน่น โน่น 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 อยู่ข้างบนสูงๆ บนภูเขาเลย ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ น้องคะ คลิปก็บ่ได้ลงยาวดอกพี่น้อง ลงยาวหลายหมู่เจ้าก็สิเบื่อเนาะ มีแต่ภาพแต่วิวนั่นล่ะมาฝาก <laughs> มีแต่ภาพแต่วิวมาฝาก อันนี้ก็วิวทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ พาพี่น้องอ้อมเบิ่งจ้ะ วิว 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 ไปพี่น้องย่างต่อลุยน้ำไป เอาขาแช่น้ำเย็นเย็น น้ำภูเขา น้ำภูเขา เย็นดีมาก อากาศร้อนๆ พอมาใกล้คลองก็ โอ้ย เย็นดีขนาด อันนี้อยู่ทางอันแอชชีเด้อพี่น้อง ขึ้นมาทางแอชชี แล้วก็สิขึ้นมาทาง เลยขึ้นไปทางเทิงสุดถนนก็สิเป็นร้านอาหาร แต่ว่าอันนี้เป็นคลองน้ำ คนก็มาปิกนิก คนก็มาปิกนิก พุ้นน่ะต้นสน เขาจะเอาอูมาผูก เอาอูมาผูกต้นสน เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดแคมปิ้ง เขาเจ้าหาแนวมาย่างกิน ฝั่งทางพุ้นก็มีคนย่าง มีป่า เป็นทางเดิน ลงไปทางพุ้น พุ้นเขาเจ้าก็มีปิกนิก ธรรมชาติพี่น้อง คัก มีทุกอย่าง ที่นี่มีทุกอย่าง <laughs> หน้าร้อนก็เล่นภูเขาวิวธรรมชาติ หน้าหนาวก็เล่นหิมะพี่น้อง คันผู้มักก็สบายสบาย สบายสบาย เบิ่งน้ำไหลมาจากเทิงภูเขา น้ำตก น้ำตก เย็นชุ่มฉ่ำ ดูนะ <laughs> วิวสวยมากอีหลีพี่น้อง วิวงามอีหลี สะออน พุ้นน้ำตกหมู่เจ้าไหลลวนๆ อยู่พุ้นน้ำตก น้ำตกไหลลุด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  เย็นเย็น น้ำมาจากภูเขามันเย็นพี่น้อง เอาเท้าแช่เย็นดีขนาด เอาพี่น้อง เอาธรรมชาติมาฝากแค่นี้แหละ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า